สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเกณฑ์การจำแนกหมวดหมู่ของสัตว์นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยสัตว์มีมากมายหลายสปีชีส์นะคะ ซึ่งเราต้องมีเกณฑ์การจำแนกนะคะ ซึ่งจะยกตัวอย่างเกณฑ์การจำแนกคร่าวๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เกณฑ์ที่1นะคะ เนื้อเยื่อของลำตัว เนื้อเยื่อของลำตัวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะ ประเภทที่1สัตว์ที่ไม่มีเนื้อเยื่อนะคะ สัตว์ที่ไม่มีเนื้อเยื่อเนี่ยจะมีวิวัฒนาการที่ต่ำ เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยไม่ทำหน้าที่ประสานงานกัน ทำให้ไม่มีเนื้อเยื่ออวัยวะ เช่นฟองน้ำค่ะ 2. สัตว์ที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้น สัตว์ที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้นเนี่ยค่ะ จะเป็นชั้นที่เอ็กโดเดิร์มแล้วก็เอนโดเดิร์มนะคะ แล้วก็เป็นเรเดียนสมมาตรนะคะ เช่นไนนาเรียแล้วก็แมงกะพรุนค่ะ 3. สัตว์ที่มีเนื้อเยื่อ3ชั้นนะคะ จะมีชั้นมีโซเดิร์ม เอ็กโดเดิร์ม แล้วก็เอนโดเดิร์มนะคะ จะไม่มีโพรงในร่างกาย ชั้นต่างๆของเนื้อเยื่อ3ชั้นนะคะ จะมีการพัฒนาเอาเป็นอวัยวะนะคะ ซึ่งชั้นเอ็กโดเดิร์มเนี่ยจะมีการพัฒนาไปเป็นอวัยวะคือขน ผม เล็บ ฟัน แล้วก็ต่อมต่างๆ ระบบประสาท มีโซเดิร์มจะกลายเป็นระบบกล้ามเนื้อ ระบบกระดูก ระบบขับถ่าย ระบบหัวใจ ระบบสืบพันธุ์ และ 3 ชั้นเอนโดเดิร์มจะเป็นระบบทางเดินอาหาร ระบบหายใจ ต่อไปนะคะจะเป็นอีกหัวข้อที่2นะคะ ก็คือช่องลำตัว ช่องลำตัวเนี่ยคือช่องที่อยู่ระหว่างผนังลำตัวกับทางเดินอาหารนะคะ ช่องลำตัวเนี่ยจะเป็นของเหลว ในช่องลำตัวเนี่ยช่วยป้องกันอวัยวะภายใน ช่วยให้อวัยวะภายในเติบโตได้อย่างอิสระนะคะ ถ้าไม่มีช่องลำตัวเนี่ย กิจกรรมที่เกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยจะมีผลกระทบต่ออวัยวะภายในได้นะคะ ซึ่งช่องลำตัวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะ ก็คือ 1. ไม่มีช่องลำตัว ไม่มีช่องลำตัวเนี่ยจะเป็นพวกหนอนตัวแบนนะคะ 2. ช่องลำตัวเทียม ช่องลำตัวเทียมเนี่ยจะเป็นหนอนตัวกลมนะคะ ส่วน 3 ช่องลำตัวที่แท้จริงก็จะเป็นไส้เดือนนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้เราก็ยกตัวอย่างเกณฑ์การจำแนกของสัตว์มาแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ